สวัสดีครับ วันนี้เราจะมีการฝึก yoga ภาวนานะครับ การฝึกลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถเข้ามาใช้ในการภาวนากับ yoga ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะฝึกการหายใจอย่างสมบูรณ์ ขอให้ทุกท่านเตรียมร่างกายลงสู่ท่านอนครับ รับรู้การนอนที่ แนบไปกับพื้นนะครับ ชันเข่าทั้งสองข้างตั้งขึ้น กะระยะห่างของเข่าที่ชันให้พอประมาณนะครับ ให้รู้สึกว่ามั่นคงและสมดุล สติตั้งมั่นอยู่การ นอนชันเข่าของเราไว้ เลื่อนฝ่ามือทั้งสองข้างมาวางทับที่หน้าท้อง ปลายนิ้วกลางชนกันพอดี หลับตาลงเบาๆนะครับ หาจุดวางสายตาภายในที่ผ่อนคลาย งดส่งจิตออกนอก น้อมจิตไปอยู่ภายใต้ขอบเขตของฝ่ามือที่แนบสัมผัสเหนือหน้าท้องเท่านั้น และให้ตั้งใจ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ปล่อยวางลมหายใจเข้า ลมหายใจเราเป็นระบบกึ่งอัตโนมัติ สามารถควบคุมก็ได้ หรือให้เขาทำงานเองก็ได้ ลมหายใจเข้าให้เขาทำงานเองครับ เราหันมาสนใจเฉพาะลมหายใจออก ควบคุมให้ลมหายใจออกให้ยาวที่สุด หน้าท้องจะค่อยๆกระเพื่อมยุบลงช้าๆ อยู่กับปัจจุบันขณะของลมหายใจ ที่ยาว หน้าท้องค่อยๆเคลื่อน ลมหายใจเป็นเหตุ การกระเพื่อมของหน้าท้องเป็นผล ดีครับ ถัดไปให้เลื่อนฝ่ามือขึ้นมาวางทาบที่ทรวงอกครับ งดส่งจิตออกนอกอีกครั้งหนึ่งครับ น้อมจิตอยู่ภายใต้ขอบเขตฝ่ามือที่แนบสัมผัสเหนือทรวงอก ในรอบนี้ให้ปล่อยวางลมหายใจออก สนใจควบคุมลมหายใจเข้าเท่านั้น ตั้งใจ ที่จะอยู่กับลมหายใจเข้าให้นานที่สุด อนุญาตให้ลมหายใจเข้าอยู่กับเราให้นานที่สุดครับ ส่วนลมหายใจออกปล่อยเข้าทำงานตามธรรมชาติ ตามรู้การกระเพื่อมของทรวงอกที่เกิดขึ้น สัมพันธ์ตามเหตุตามปัจจัยกับลมหายใจของเรา ดีมากเลยครับ เลือกฝ่ามือข้างหนึ่งวางทาบเหลือไว้ที่ทรวงอกครับ ข้างหนึ่งเลือกมาวะเคลื่อนลงมาวางทาบที่หน้าท้อง ลมหายใจอย่างสมบูรณ์ที่เราจะฝึกต่อไปนี้ เป็นเพราะว่าลมหายใจไม่ได้มีแค่จังหวะเข้าและออกครับ แต่มีช่วงที่เราหยุดหายใจด้วย ดังนั้นจิตที่คุ้นชินกับการหยุดหายใจ จะเป็นจิตที่สมดุล เสถียร มั่นคง ไม่หวาดกลัวแม้แต่ความตาย ลองเข้าถึงลมหายใจอย่างสมบูรณ์รอบนี้ ให้ปล่อยวางทั้งลมเข้าและลมออก ขอให้จิตน้อม เข้าไปสัมผัสถึงช่วงรอยต่อของลมหายใจ ช่วงที่เราหยุดหายใจ ก่อนลมเข้ามันมีรอยต่อ ท้ายลมเข้าก่อนลมออกก็มีรอยต่อ ปลายลมออกก่อนลมเข้าก็มีช่วงที่เราหยุดหายใจสั้นๆ ขอให้เราเข้าถึงช่วงที่เราหยุดหายใจ เข้าถึงลมหายใจอย่างสมบูรณ์ คลายแขน คลายขาพักในท่าศพ จิตยังคงตั้งมั่นระลึกรู้ ลมหายใจอย่างสมบูรณ์ของตัวเอง ทั้งเข้า หยุด ออก หยุด อยู่ในท่าที่ปล่อยวางในท่าศพ จิตจะได้กำลังของการตื่นรู้ ตื่นรู้ และเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต ครับ ก็เป็นการฝึกลมหายใจเบื้องต้นอย่างง่ายๆนะครับ นี่เป็นการฝึกลมหายใจ เพื่อกระตุ้นระบบประสาท ผ่อนคลาย แล้วก็ประสาทตื่นตัวด้วยนะครับ ปรับสมดุลระบบประสาทของเรา แล้วก็ที่สำคัญเป็นการพัฒนาจิตให้เรียนรู้ที่จะเข้าใจความจริงของชีวิต นำไปสู่การปล่อยวางนะครับ ก็ธรรมะสวัสดีนะครับ